สวัสดีครับ เอ็น บี ทู Hand นะครับ มาเจอกันกับรองเท้าสี่รุ่นนะครับ นี่เลยเป็น Made in U S นะครับ มาพูดถึงเรื่องสีของ ENCAP ดีกว่า ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า Made in U S มือสองเต็มตลาดเลยนะ แล้วก็มีหลายสภาพมาก วันนี้จะมาลองชี้ให้ดูว่าสี ENCAP มันจะบอกได้ว่าคุณควรจะซื้อหรือไม่ซื้อเขานะครับ มาเริ่มจากสี ENCAP ปกติก่อน ตัวนี้คือเป็นตัว วี หก นะ ตัวล่าสุด เพราะฉะนั้นดูสี ENCAP สีเทานี้นะ มันจะเป็นสีที่เทาแบบเทาสว่างสว่างนะครับ ถัดมามันจะเป็นเทาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น วี สี่ นะครับ ที่ผมมีประมาณน่าจะเกิน ห้า ปีแล้วนะครับ คู่นี้นะครับ สี ENCAP ก็ยังเป็นสีเทาสว่าง อันนี้ไม่ได้ทาสีทับนะ เป็นสีของ ENCAP เองนะครับ แต่ก็จะเริ่มขุ่นกว่าเทานี้ละ เห็นไหม คราวนี้มาดูตัวต่อไป เป็นตัว วี สาม แทนแนนนี่ อันนี้ไปแล้วนะครับ คือสีอย่างเงี้ย นี่คือ ENCAP ที่มันไปแล้วนะครับ ถ้ามือจิ้มนี่คือเป็นหลุดเป็นรอยแล้วก็เป็นขุยแล้วนะครับ นี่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 เป็นขุยแล้วนะ ถ้าเห็นสีประมาณนี้อย่าเอาแล้วนะ อันนี้ยังพอไหวนะ ทีนี้ในตลาดผมยังเห็นสีนี้เลยนะครับ นี่คือแบบ นี่คือขึ้นหิ้งแล้วนะครับ เก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์อย่างเดียวแล้วนะครับ จะเห็นว่าสีมันเข้มกว่ากันเยอะเลยนะนี่เห็นไหมนั้นก็ประมาณนี้ สีประมาณนี้ แต่ต้องไม่ใช่สีที่ทานะครับ ต้องไม่ใช่สีที่ทา ต้องเป็นสี ENCAP จริงๆนะ โอเค สีประมาณนี้ยังซื้อมาใช้ได้นะ แล้วก็รองเท้าที่ประมาณที่สี ENCAP ประมาณนี้เนาะ ไม่ควรจะเกิน พันห้าร้อย นะครับ ไม่ควรนะ โอเค สวัสดีครับ